ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก โรงเรียนบ้านห้วยหินขาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต 1 หมู่ที่ 2 บ้านห้วยหินขาว ตำบลห้วยพิชัย อำเภอปากชม จังหวัดเลย เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน 20 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 87 คน รวม 107 คน บริหารงานโดย นางคำปักบุญชิต ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน ประกอบด้วย ผู้บริหารจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 10 คน และช่างไฟฟ้าจำนวน 1 คน ผลการดำเนินงานตามแนวทางการประกันคุณภาพภายนอก ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยหินขาว ส่งเสริมให้ครูจัดการการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบ Active Learning เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แก้ปัญหาในรายวิชาต่างๆ เช่น กิจกรรมการฟังและสื่อสาร เพื่อเสริมสร้างทักษะการสื่อสาร กิจกรรมพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์ การตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน กิจกรรมวันภาษาไทย เป็นต้น นอกจากนี้ผู้เรียนยังได้ใช้ทักษะการใช้เทคโนโลยีและเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน เช่น กิจกรรมการสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก เป็นต้น ผู้เรียนสามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ทักษะและเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้ การแก้ปัญหา การปรับตัวให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม จากกิจกรรมการเรียนรู้ที่กล่าวมาข้างต้น ทำให้ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา มีผลเฉลี่ยอยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 98.06 และมีผลการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน ระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 88.03 ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยหินขาว กำหนดให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามโครงการคุณธรรมและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียนให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เน้นการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตสาธารณะและรู้จักปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามระเบียบที่สถานศึกษากำหนด ส่งเสริมให้เด็กมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกับผู้อื่น ผ่านกิจกรรมหน้าเสาธงน้องไหว้พี่ พี่ไหว้น้อง ตามเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ยิ้มไหว้ ทักทายดี จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนสำนึกรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เช่น กิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธง กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กิจกรรมวันพ่อ กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา มีการจัดเวรประจำวันเพื่อดูแลรักษาความสะอาดตามเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ และโรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน เช่น กิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษา กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เป็นต้น จากกิจกรรมการเรียนรู้ที่กล่าวมาข้างต้น ทำให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีผลเฉลี่ยระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ สถานศึกษาส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย ทั้งแบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและแบบ Active Learning ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักเทคโนโลยีสารสนเทศ ฝึกการสืบค้นข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆที่ถูกต้อง เช่น ศูนย์คอมพิวเตอร์ ห้องสมุดและมุมความรู้ที่อยู่ในห้องเรียน มีผลงานชิ้นงานหรือสร้างนวัตกรรมจากการทำงานกลุ่มหรือเดี่ยว ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการคิดตามความถนัดและความสนใจ ด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย มีแฟ้มสะสมงานเพื่อสะท้อนการเรียนรู้ของตนเอง และสามารถประเมินการเรียนรู้ของตนเองได้ ทำให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ด้านใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการทำงาน โดยมีผลเฉลี่ยระดับดีขึ้นไป มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยหินขาวจัดให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้งภายในและภายนอก ร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยม วิเคราะห์บริบทสภาพแวดล้อมความคิดเห็นความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครอง และครูกำหนดเป้าหมายให้บรรลุตามวิสัยทัศน์และพันธกิจที่กำหนดไว้ มีการสื่อสารให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบ และจัดทำเป็นแผนปฏิบัติการประจำปี ตัวชี้วัดที่ 2.2 นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ โรงเรียนบ้านห้วยหินขาวมีการกำหนดนโยบายทิศทางการบริหารและการจัดทำแผนพัฒนาที่มีความสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา เน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีการประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบ เมื่อสิ้นปีการศึกษาจัดทำรายงานการประเมินตนเอง นำผลประเมินคุณภาพภายในและการประเมินคุณภาพภายนอกครั้งก่อน มาเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงพัฒนาตามข้อเสนอแนะอย่างเป็นรูปธรรมและรายงานผลการดำเนินงานต่อสาธารณชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการและบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจ และความร่วมมือของครูและบุคลากรทางการศึกษาในการปฏิบัติงาน ด้วยความรับผิดชอบและรับฟังข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ส่งผลให้โรงเรียนและผู้บริหารได้รับเกียรติบัตร โล่ รางวัลต่างๆ เช่น ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม ระดับ 3 ดาว พุทธศักราช 2567 ประจำเขตตรวจราชการที่ 10 ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2567 ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้รับผลการประเมิน ITA ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ในระดับ A ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ในระดับ AA ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ได้คะแนน 99.13 คะแนน ระดับผ่านดีเยี่ยม ตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยหินขาว มีการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ และจัดให้มีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ กำหนดให้บุคลากรทุกฝ่ายระดมความคิดเห็น เพื่อยกระดับคุณภาพของสถานศึกษาในด้านต่างๆ มีการวัดและประเมินผลการดำเนินงาน โดยใช้เครื่องมือที่เหมาะสม เพื่อใช้ในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน การพัฒนาทักษะในการจัดการความเสี่ยง และการคุ้มครองความปลอดภัยของเด็ก จากการถูกรังแกหรือการถูกคุกคาม ตัวชี้วัดที่ 2.5 กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ ผู้บริหารโรงเรียนบ้านห้วยหินขาว ได้ดำเนินการตามโครงการนิเทศภายในสถานศึกษาของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยมีปฏิทินการนิเทศภายใน จัดให้มีการนิเทศการจัดการเรียนรู้ของครู และการนิเทศบรรยากาศภายในห้องเรียน ภาคเรียนละ2ครั้ง จากนั้นครูนำผลการนิเทศไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่ออุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยหินขาว จัดให้ทุกห้องเรียนมีเทคโนโลยีสำหรับการใช้การจัดการเรียนการสอน เช่น โทรทัศน์ที่สามารถเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือสมาร์ททีวี อุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีในการจัดการศึกษา และมีไลน์กลุ่มประจำชั้น ครูทุกคนสามารถใช้เทคโนโลยีที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนได้ใช้ทักษะทางเทคโนโลยีและความสามารถในการสร้างนวัตกรรมการแข่งขันจนได้รับรางวัลต่างๆ ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนบ้านห้วยหินขาว มีการจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ให้ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ ตามโครงการพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ทำให้โรงเรียนมีบรรยากาศและสิ่งแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและนอกห้องเรียนที่พร้อมให้บริการ เพียงพอต่อผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ มีการจัดการเตรียมความพร้อมตามแผนเผชิญเหตุเพื่อความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการซักซ้อมอย่างเคร่งครัดและสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ โรงเรียนบ้านห้วยหินขาว ได้ดำเนินการตามโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพและอนามัยในโรงเรียน ทำให้มีการติดตามข่าวสาร สถานการณ์ความเสี่ยงโรคอุบัติใหม่ เพื่อความปลอดภัยในโรงเรียน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลติดตามเฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ติดตามเฝ้าระวังป้องกันการเกิดอุบัติภัย มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยด้านภัยพิบัติ มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีห้องน้ำ อ่างล้างมือ น้ำดื่มถูกสุขลักษณะ การรับประทานอาหารที่เพียงพอ และถูกต้องตามหลักโภชนาการ ตัวชี้วัดที่ 2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน จากการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูมีการสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนมีโอกาสเติบโตและพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มที่ในสถานศึกษา มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ปกครอง มีกระบวนการส่งต่อเพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามขั้นตอน ให้เด็กได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ ช่วยลดอุปสรรคในการเรียนรู้ เพิ่มความสามารถในการแก้ไขปัญหาและการปรับตัวของนักเรียน ทำให้นักเรียนสามารถจบการศึกษาตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดและศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ตัวชี้วัดที่ 2.10 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษามีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้ สร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับการจัดการศึกษา ตลอดจนทรัพยากรภายในชุมชน เพื่อพัฒนาโดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง ในการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน มีการสร้างเครือข่ายสนับสนุนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินการร่วมกันเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา เสริมสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนของการศึกษาในชุมชน และส่งผลต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของผู้เรียนในอนาคต มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์สถานศึกษา ออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาและแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความยืดหยุ่นตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ความสนใจและความต้องการของผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ รวมทั้งมีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนบ้านห้วยหินขาว จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการบูรณาการส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้เกี่ยวกับคุณค่าและเจตคติที่ดี ตามสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน มีการส่งเสริมตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียนสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้พัฒนาทักษะ และทบทวนความรู้ตามความสนใจของตนเอง เชื่อมโยงความรู้และทักษะที่ได้รับจากกิจกรรมการจัดการเรียนรู้กับชีวิตประจำวันของตนเองได้ ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง เหมาะสมกับเป้าหมาย ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ผู้ปกครองเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีระบบสารสนเทศเพื่อกำกับติดตาม การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนรายบุคคล ให้ข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาตนเอง และนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคล และรายงานผลการเรียนรู้ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษา มีผลการเรียนระดับดีขึ้นไป ร้อยละ 89.18 ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอกที่ได้ให้คำแนะนำ ชี้แนะแนวทางในการพัฒนางานแก่ครูและบุคลากรของโรงเรียนบ้านห้วยหินขาว ขอบคุณค่ะ